สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เรามาดูว่าอีละโอ้สวยจังเลย ขอโทษ อันนี้คือ
เตยล่าจนหอดเศร้า
มันอาจจะไหลลงไปสนุกว่าดังห้องแหน ได้บุญ
ไหลลงดังเลย เปลี่ยนมันใหญ่โพด ไหลลงดัง
ขึ้นกล้องแล้ว ขึ้นกล้องแล้ว
เออลูกสาวเขาหนางยังไง
ว่าท่านมีคนล้างหนา
ก่อนยังล้างแต่นาซื้อนี่น้ำยังบาปเลยครับ
ยัง พูดแล้ว
ล้างแต่นาน้ำยังบาป
เต้นรถแห่แล้วก็จะสีอาบ
พูดละสิไปอาบอยู่สมุทรปราการแล้วพี่น้องเอ้ย ปืนกับมีงานต่อ
อาบแม่น้ำเจ้าพระยาเลยบอก
อาบแม่น้ำเจ้าพระยาคือ
แม่จีน
โอ้ย
เอ้ยสิวสาวขึ้นเร็วกว่านี้
แหบซอกไม่ได้นอนแล้วเพื่อน
ไม่ได้นอน
ซิวแต่สาว
สิวเตยสาว
อาบน้ำระบพอกันใช่
โอ้ยอาบยังงานแล้วเขาจังอาบเธอเดียว
สักแห่ง
เอ้า
คอยที่เดียวกัน
แต่ว่าหน้าปีนะ
นี่อุ้ยคนมีกระแสเข้ามาพุ่น
คนมีกระแสมาแล้วคนมีกระแสเป็นยังไงครับพี่น้อง
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
คนมีกระแสมาแล้ว
พ่อว่าหันน้องว่าคือบาปน้ำมาเจ้
เออ แต่เจ้าก็บ่อาบดอก
เขากับว่าท่านได้อาบคือกันกว่าเขาหรืองานมาเขากัน นี่ <laughs> ดังยื้อว่าสัน
เอาจานมานำแน่ใบหนึ่ง
แบบแซ่บแบบนัว
นัว
แซ่บเลย มีแต่คนบอกว่าอำเภอเหล็กอุดมแต่ว่านี่บ่เคยบอกเลยเสือ เพราะว่าแบบมันสิมีอันอึ่งแดง มีอึ่งแดงอึ่งหยัง
อะไร
บอกสำเนียงอุบล สำเนียงอย่างนี้
โอ้ยคนอุบลเหรอเนาะ
เดี๋ยว
พ่อแม่
พ่อแม่แล้ว พ่อแม่แล้ว
คนอุบล อันขยับไปทางนู้นได้ไหมเดินไปเดินมาเนี่ยเขาทำงานกันโอ้โห
อันนี้สำเนียงอย่างนี้ สำเนียงอย่าง
ทำเบี้ยงจัน
สำเนียงอย่างนี้
ขยับไปอีมานี่ลูก เออนี่จะมีสองแล้วอ่ะสองแล้ว
ครับสำเนียง
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ทักเลย
ดูยังไม่มีใครล้างเลยค่ะ ไม่ได้คนเดียวนะคะ
ไปซื้อมาไปนี่เอามา
พี่วัดพี่วัดพี่วัดไม่อยู่นี่เลย
อันนี้ศิลปินกับเขาไหมเนี่ย
โอ้โหสวยงาม
โอ้ยมาแล้วมาหอดกับมัน
โอเคครับ
มา
แม่ครับ
กระสูเนาะแดดมาได้ก็ได้
เมียน
ตอนนี้เครื่องสำอางกัดหนาวนี่
อันนี้เยอะมาแล้ว
นะครับรถแห่เตรียมแห่แล้วพี่น้องเศร้านี่นะครับผม
ขึ้นว่าเดี๋ยวแจ้งนานแล้วเนี่ย
อยู่ข้างล่างแล้วเนาะไม่ประดันก็ต้องมมวนแล้วบ่ได้มาเฮ็ดงานนี่นี่ มามวนคักคัก บ่ล่างล่างบ่ได้ญาติเขาเจ้าตื่น ญาติเขาเจ้าจื้อบ่ได้เด้
เบิ่งขนตากันที่อังเปา
ดามหมดแรงเลย
เป๊ะอยู่เลย
ใช่ บ่ได้เด้ล่างเขาเจ้าสิจำบ่ได้เด้
สิล่ำหนารถแห่นี่ละ
แม่ถ้าจะฟอดหนารถถ้าจะได้ติบเด้ล่างออกเขาเจ้าบ่ให้ติบเด้บ่รู้จักไผ
ขันเล่นอุ๋งอิงบอกว่านุขันเล่นสาวสักหน่อยค่อยหักได้ให้500เรามึงดู
เป็นสาวสมอยค่อยหักได้ให้500เป็นเพลงสาวสมอยค่อยหักกันได้ให้500
บ่เป็นโอ้ผู้สาวซ้ำน้อยบ่แม่นนี่ อันกราบกับบ่ฮอน้อยกับบ่ซ้อนนั่นแหม่ ป้าดเพลงเพิ่นออกที่ดังติดหนึ่งมาแรงอยู่พุ่น
เป็นบ่ได้บ่แม่ยังเนาะ
เขาหาหมอหมดก่อน
แล้วก็ในเครือ
ประกาศนะครับ รถกระบะที่สีขนของ ขึ้น ขนของแห่นะครับผม เอารถไปไว้อยู่หน้ารถแห่ได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ สำหรับรถที่ อยู่หน้ารถแห่ตอนนี้ก็ขยับรถให้รถ
ลูกสาวจะไป
กระบะเพิ่นนะครับผมที่สิเขามาขนของนี่นะครับผม
พ่อนี่มาเลย
โอ้
สู้สู้ไหมเอมมี่สู้ไหมคะ
อันนี้มันนี่แต่ง
สู้ค่ะ
มาจากอุบลนะคะ
ที่น้องยังลูก
โอ้ นี่คือแม่แม่ FC
น้องนัท
บ้านมาเป็ดตาหน่อยเถอะ
น้องนัทซี่หรือเปล่าลูก
มาไกลนะพี่เปามาจากอุบลนะ
น้องนัทซี่
จากการพืชผล
มาจากอุบลจากการพืชผลใช่ไหมลูก เก่งมาก
บ้านส่วนสูง
กล้าแสดงออกนะ พ่อจะดูลีลา โชว์สเต็ปหน้ารถแห่นะครับ
ลีลาฟอนใช่ไหมคะพ่อ
เมน
เออ อ่า
แดดซ่องแล้ว
คือว่าใส่เวียนแต่มันหยับตาม
น้ำสอดแจ้งแล้วก็ต้องมา
พ่อพ่อแม่แม่นะครับผมผู้ใดที่ว่างกะ ขอความกรุณาซอย น้องเต้ยนะครับผม ขนของขึ้นรถกระบะที่มาจอดรอนะครับผมเพื่อที่สิออกไป วัดเท่านะครับผม
เอา อย่าฟาดเลยเด้อ ไปตีคอได้อยู่
แนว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 
เออเนี่ย
โอ้คือสวยแท้
เอาพี่น้องคลิปนี้ขอฝากไว้สำหรับนี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ